จะทำอะไรอ่ะจะทำอะไรอ่ะพี่ว่าจะจำเหรอ เอาห่วงยางไม่ใส่เหรอคะน่ะ ไม่ใส่ห่วงยางด้วยเหรอ เอามันก็จมนะสิว่ายน้ำเป็นเหรอ จริงเหรอ เอาพ่อไม่ได้อยู่ข้างล่างด้วยนะเนี่ย พ่อไม่ใส่แว่นด้วยใส่แว่นด้วยเอาใส่แว่นด้วยเด้อ ใส่แว่นด้วยเดี๋ยวแว่นมันจะตีหน้าเอาลูกเร็วเวลากระโดดลงอ่ะ โอเคโอเคสวัสดีค่ะ ไม่ได้มาเล่นน้ำนานแล้วนะครับเนี่ยโอ้โหกี่เดือนแล้วลูกหลายเดือนแล้วใช่ไหม ก่อนหน้านี้ว่ายน้ำเป็นยัง แล้ววันนี้ว่ายเป็นหรือยัง จริงเหรอ ครั้งแรกวันแรกใช่ไหมคะนี่ครั้งแรกใช่ไหมเมื่อกี้เพิ่งลองดูใช่ไหม ลองซิลองลงเบาๆจากฝั่งนี้ไปถึงนู้นนะ ลองดูนะคะนี่ power ครั้งแรกเลยครับเนี่ย ไปฝั่งนู้นเลยนะครับฝั่งแรกครั้งแรกเลยนะครับเนี่ย ไม่ได้ใส่ห่วงยางนะครับเนี่ย ดูได้เลยนะครับ โอ้ เป็นยังไงล่ะครับ สุดยอดเลยนะครับอยู่ดีก็เป็นนะครับ เริ่มจากหันหลังว่ายก่อนนะครับพ่อสอนให้หันหลังว่ายก่อนพอหันหลังได้ปุ๊บไปหน้าได้เลยครับทีนี้โอ้โห พ่อก็อึ้งเหมือนกันนะครับนี่ทำไมอยู่ดีถึงทำได้อะ จ้าถึงแล้วอ่ะ โอ้โหเก่งมากค่ะ
มันเหมือนท่านเลย
ครับ อยู่ดีก็ว่ายน้ำเป็นแล้วไปตกเขาก็เลยตื่นเต้น ไปเลยลูกไปเลยค่ะโอ้เก่งมากเห็นไหมไม่ต้องเอาเท้าขึ้นมาบนผิวน้ำนะลูกนะ เปิดไปนู้นแล้วค่ะนู้นเลย โอ้โหสุดยอดเลยนะครับ มันจะเป็นก็เป็นง่ายๆแบบนี้แหละเด็ก โอ้โหจะไปตรงไหนไปนู้นเลยเหรอ โอ้โห นี่ว่าย นี่แรงดีกว่าพ่อนะคะเนี่ย ว่ายสายยาวเลยนะคะเนี่ย โอ้โหของจริงนะครับเนี่ย วันแรกนะครับเนี่ย first time เลยนะครับเนี่ยที่ว่ายน้ำได้นะครับวันนี้ ต้องปล่อยให้เด็กเล่นอยู่กับน้ำนานๆก่อนนะครับแล้วเขาจะมีความมั่นใจนะครับเขาเริ่มมั่นใจ หันหลังก่อน โอ้โหสุดยอดจริงๆโอ้โหเก่งมากหนูเหนื่อยไหมลูก ไม่เหนื่อยด้วยโอ้โห นี่เอาตัวรอดเก่งกว่าผู้ใหญ่เลยนะครับนี่ถ้าแบบนี้เนี่ย จ้าพ่อถ่ายอยู่ครับ นี่เริ่มจากท่านี้ก่อนนะครับพ่อให้หัดท่านี้ก่อน ตอนแรกเลยนะครับ นี่ ท่าผีเสื้อ ท่าอะไรท่ากันเชียงเขาเรียกท่ากันเชียงนะครับ
ห้าดาว
ท่าปลาดาวเหรอ <laughs> ท่ากันเชียงก่อนนะครับ โอ้โหของจริง โอ้โห ลองดูลูกลองดูลองดูลองดูไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวไปค่อยๆไป
หนูทำได้
จ้า ไม่ต้องออกแรงเยอะนะคะ ช้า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 ๆค่ะช้าช้า ออกแรงเยอะแล้วมันเหนื่อยลูกช้าช้าทำช้าๆโอเคหันหลังต่อ โอ้โห ใส่พวกนี้จะได้มาว่ายน้ำเล่นอีกแล้วมั้ง วันนี้เพิ่งพูดไปนะครับเนี่ยว่ามาเล่นน้ำมันไม่สนุก คราวนี้สนุกหรือยังคะ
สนุกแล้วค่ะ
ว่ายน้ำเป็นแล้วสนุกแล้ว นี่พี่พาวเวอร์ว่ายน้ำได้แล้วน้องแม็กใช่ไหมเนี่ย
แม็ ก แม็กดูนี่
พี่พาวเวอร์ว่ายเป็นแล้ว
สไลด์น้ำได้
พี่พาวเวอร์ว่ายน้ำได้แล้ว กองเชียร์กองเชียร์ กองเชียร์มาเชียร์ <laughs> อ่ะไปแล้วลูก โอ้โหสนุกใหญ่เลยครับทีนี้ โอเคค่ะเก่งมากเก่งมากลูกเก่งมาก
ค่ะ
เหนื่อยไหมพ่อถามเลย
ไม่เหนื่อย
โอ้ไม่เหนื่อยด้วย โอ้โหอะไรจะขนาดนั้น
ตึงดึดตึงดึดตึงดึดตึด
ร้องเพลงด้วย
เดินเดิน
<laughs> ชิลเกิน
เดิน นอนมองพระจันทร์เดิน
นอนมองพระจันทร์ด้วยโอ้โห
เดิน
ดูพระจันทร์นะครับพระจันทร์
My
โอ้โหทั้งว่ายน้ำทั้งดูพระจันทร์จะอะไรจะชิลขนาดนี้
stole my heart.
แนะนำเป็นวันแรกอะไรจะชิลขนาดนั้น
Listen. Let's just
โอ้โหทีนี้ไม่ขึ้นจากสระเลยนะครับทีนี้
F
โอ้ชิลเลยครับทีนี้เพราะว่ายเป็น ครั้งแรกวันแรกเลยนะครับนี่ หลังจากที่ไม่ได้มาสระตั้งหลายเดือนนะครับ อยู่ดีวันนี้ก็เป็นเลย
The symbol with the
โอ้ชิลเลย จะทำอะไรอ่ะจะทำอะไรอ่ะ พี่ว่าจะจำเหรอ เอาห่วงยางไม่ใส่เหรอคะน่ะ
ไม่
ไม่ใส่ห่วงยางด้วยเหรอ เอามันก็จมนะสิว่ายน้ำเป็นเหรอ
ทำได้
จริงเหรอ
จริง
เอาพ่อไม่ได้อยู่ข้างล่างด้วยนะเนี่ย พ่อไม่ใส่แว่นด้วยใส่แว่นด้วยเอาใส่แว่นด้วยแล้ว ใส่แว่นด้วยเดี๋ยวแว่นมันจะตีหน้าเอาลูกเร็วเวลากระโดดลงอ่ะ
ทำได้
โอเคโอเค เอา
โอ้เต็มหน้าเลย
<laughs>
อะไรเนี่ย หมดแรงโดนเลย คนนี้หมดแรงโดนเลย
กองเชียร์เยอะครับเนี่ยโอ้โหกองเชียร์ นี่แหละที่ทำให้พี่เวอร์ว่ายน้ำเป็นวันนี้เพราะกองเชียร์นี่แหละเนี่ยดูสิ โอ้ยพี่เวอร์ว่ายน้ำได้แล้วอ่ะ กองเชียร์ขอบคุณกองเชียร์ด้วยนะครับ ที่มาเชียร์กันนะครับ <laughs> นู่นนะ พี่จะตายที่สระน้ำนะครับนู่นนะเอาแล้ว ขอบคุณกองเชียร์ด้วยครับ กองเชียร์ให้กำลังใจพี่เวอร์เลยว่ายได้เลยครับวันนี้นะ เออท่าอะไรนะ ท่าผีเสื้อเหรอคะ ท่ากรรเชียง
ว่าจะนะว่าจะว่ายจากตรงนี้ไปถึงนู่น
ไหนว่าดูสิโอ้โหใกล้ขนาดนู้นเลยเหรอเอาไปสิเอาไปโอ้โหกระโดดด้วยนะครับไม่ธรรมดานะครับนี่ โอ้ของแท้ คราวนี้สบายเลยครับทีนี้สบายเลยพ่อไม่ต้องลงด้วยแล้วมั้งคราวหน้าใช่ไหม หน้าหนึ่งโอ้หันหลังว่ายไปกรรเชียงด้วยเหรอพลิกตัวมาข้างหน้าโอ้โหฟรีสไตล์เลยเหรอโอ้โห
เอาดีๆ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 อย่าให้มีลุ้น เหรอ มันต้องมุดหรอกไม่ได้ใส่แว่น มาไกลแล้วนะเนี่ย
เครื่องบิน
นอนดูเครื่องบินอีกโอ้โหหนุนเครื่องบินนะ โอ้กล้องก็เห็นอยู่ เหรอ โอ้ย ชิวเกิน เด็กว่ายน้ำเป็นวันแรกชิวเกินนะครับชิวเกิน
อย่ายื้อ
ร้องเพลงด้วยเลยเหรอคะ โอ้โห เปิดโลกใหม่ของเด็กนะครับเนี่ยว่ายน้ำเป็นวันแรก สนุกเลยนะครับบอกว่าไม่เหนื่อยเลยเหนื่อยไหมลูก เหนื่อยไหมลูก
ไม่เหนื่อย
โอ้โหก็เจอโลกใหม่ของเขา
คนอะไรว่ายน้ำมาตั้งแต่เด็ก
<laughs> โอ้ยได้เวลาโม้ได้เวลาโม้แล้ว <laughs> พอเป็นแล้วง่ายเลยทีนี้อ่ะ ฝึกอยู่ตั้งนาน ฝึกตั้งแต่3 ขวบ4 ขวบมันไม่เป็น มันจะเป็นก็เป็น แป๊บเดียวเลย โอเคค่ะเก่งมากค่ะไปกลับบ้านได้แล้วจ้าเลยเวลาแล้วลูกแล้วไปกลับบ้านกลับบ้านแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้พ่อพามาเล่นใหม่โอเคไหม ไป
แต่ว่าหนูมีอะไรเซอร์ไพรส์ค่ะ
เซอร์ไพรส์อะไรอีกอ่ะ ถึงเวลากลับแล้ว
จะกระโดดลงน้ำ
6:15แล้วลูก6:20แล้วนุ่นนุ่นนาฬิกานุ่น ดูสิเดี๋ยวแป๊บนึงก่อนแป๊บนึงก่อนแป๊บนึงก่อน นุ่น6 โมง
แต่ว่าพ่อดูหนู
มันจะเปียกโทรศัพท์มาสิ อุ้ย ไป
น้องไปข้างในถึง
ถึงไหนอีกอ่ะ
ค่ะ
นอนอยู่เฉยๆไม่ไหวแล้วนะนอนดูดวงจันทร์นะเอ้า โอ้ยฟินจริงเลย มาแล้วไปแล้วขึ้นกลับบ้านได้แล้ว มาแล้ว
โอเคหนูไปถึงแล้ว
เปิดโลกใหม่ของเด็กนะครับว่ายน้ำเป็นวันแรก โอเคโอ้โหขอบคุณกองเชียร์ด้วยขอบคุณกองเชียร์ที่มาเชียร์นะคะ เออ นุ่นนุ่นไม่ยอมอีกยังไม่ยอม
เจ็บเลย
<laughs>
ไม่จับมือเลยดูดิ
เออ
ยักกี้
<laughs> เพราะว่ามาแล้วน้องจะกลับบ้านแล้วแล้ว ขึ้นมาครับขึ้นมาเร็วไปล้างตัวได้แล้วไปบ๊ายบาย
ว้า